สวัสดีครับ พบกับผมเนาะ หนุ่มเหนือแต้ๆ นะครับ ก็วันนี้นะครับ มาปะกั๋นก็กิ๋นเหมือนเดิมนะครับ พี่น้อง กิ๋นเหมือนเดิมเนาะ วันนี้นะครับ ได้เป๋นหมูน้ำตกนะครับ ซื้อเปิ้นมาเนาะ หมูน้ำตกนะครับ ร้านป้าตุ้มนะ ป้าตุ้มมันอยู่หน้าวัดหาดใหญ่ในเนาะ เป๋นร้านอาหารอีสานนะครับ ร้านป้าตุ้มเนาะ ได้แก๋งเห็ดใส่ผักหละใส่ฮ้านะครับ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเนาะ มันเข้าเฟรมบ่หมดนะครับ น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ผักน้อยนึ่งเนาะ ผักมีบะถั่ว มีโหระพา มีบะแตงนะครับ แล้วก็เนี่ยพี่น้อง ตั๋วใหญ่ๆ ป๋าสะเด็ดนะครับ ป๋าสะเด็ดตั๋วใหญ่มากนะครับผม ป๋าสะเด็ดนะครับ นั่นเป๋นป๋าสะเด็ดเลี้ยงเนาะ สะเด็ดเลี้ยงนะครับ ก็ครับ เพื่อบ่เป๋นก๋านบ่เสียเวลา มากิ๋นข้าวกิ๋นน้ำตวยกั๋นนะครับ หาข้าวหาน้ำมากิ๋นตวยกั๋นนะพี่น้อง ผมชอบป๋าสะเด็ดเปิ้นบ่นะ ป๋าสะเด็ดมันตั๋วใหญ่ไง ตั๋วใหญ่นะครับ มา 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 กิ๋นแซ่บๆ ตวยกั๋นนะพี่น้อง เปิ้นเยียะดีครับ หมูน้ำตกนี่ ต้องเอาติดมันตวยเนี่ย มันจะลำ ลองจิ้มป๋าสะเด็ดมาเนาะ เป๋นจะใดนะครับ มันๆ นะครับ ใส่เกลือละ ป๋าสะเด็ดนี่ มันๆ มันๆ แกะแล้วรู้สึกเลยว่ามันหยวงเลยครับ โอ้ จิ๊นมันสุดยอดเลยเนาะ ป๋าสะเด็ดตั๋วใหญ่นะ มันเป๋นป๋าสะเด็ดเลี้ยงเนาะ แล้วพี่น้องก็จิ๊นมันกะ นี่จิ๊นมันนะครับ อ่ะ เอาอีกก่อน ลองบ่ต้องจิ้มอย่างเดียว ลองจิ้มมาละ แน่นครับ จิ๊นมันแน่นนะพี่น้อง จิ๊นมันเหมือนอย่างนะ บอกบ่ถูก มันแน่นนะ ลำ จิ๊นมันแน่นลำครับ มา มาเด้อ มาเด้อ หาข้าวหาป๋ามากิ๋นด้วยกั๋นนะครับ จิ้มแก๋งเห็ดมาก่อนละ เห็ดกับมะ แก๋งเห็ดใส่ผักหละนะครับ เห็ดใส่ผักหละ แต่ผมว่าป๋านี่เหมาะกว่า มันๆ ดีครับ มันหวาน มันๆ นะ ปลาสะเด็ดเนี่ย บอกบ่ถูกรสชาติ แล้วนี่ใจ๋จะเอียงมาตางป๋าไปดีกว่าครับ เพราะว่ามันบ่ได้กิ๋นมัน ผมไปกู้เตื้อนี่ ถ้าไปจ้างเนี่ยบ่ได้กิ๋นนะครับ บ่ปะเลย เป๋นปลาสะเด็ดย่าง เปิ้นจะย่างไว้ครับ ย่าง ส่วนใหญ่ปลาสะเด็ดเลี้ยงน่ะ ผัดบะแตงหน่อย ถ้าบ่ติดมันบ่ลำนะครับ หมูน้ำตกเนี่ย มันต้องเป๋นจิ๊นหมูติดๆ มันอย่างน้อย มันจะ มันลำอะ ถ้าติดมันอะ กิ๋นระวังนะครับ มันจะมีก้างอยู่ ปลาสะเด็ดนะ ก้างน้อยๆ อะครับ มันจะมีก้างน้อยๆ ฝังจิ๊นมันอยู่นะ ต้องค่อยๆ กิ๋น เราห้ามฝัง หาข้าวหาป๋ากิ๋นด้วยกั๋น ไม่ต้องเลิก นั่งพร้อมกิ๋นก็ยากอยู่แล้ว ต้องค่อยๆ กิ๋นนะ มันจะมีก้างอยู่ มันมีก้างซ่อนในจิ๊นนะครับ กิ๋นเร็วบ่ได้ ปลาสะเด็ดนี่ คนเฮาก็เก่งกั๋นไปพี่น้องเนาะ ปลาสะเด็ดก็มาเลี้ยงได้ สุดยอด เลี้ยงเป๋นอาหารหมด <laughs> สุดยอดคนนี่ หมูน้ำตก หมูน้ำตก ทีแรกผมนึกว่ามันจะไข่ ถ้าโจคดีนะ เดี๋ยวปะตั๋วไข่นะ นี่บ่มี ค่อยๆ กิ๋นครับ ก้างมันนัก มันซ่อนอยู่ บ้านเฮาก็พี่น้อง ถ้ามีหยังกิ๋นแต๊ๆ นะ ข้าวกับฮ้าก็ตึงลำ ป๋าตั๋วเดียวก็อยู่นะครับ ผมอะ เป๋นคนแต๊ๆ บ่ได้กิ๋นหยังนักนะครับ แต่ว่าอยากนำเสนอหื้อป้อแม่ปี้น้องหันว่า ความอร่อย ความลำ ความหลากหลายทางอาหารนะครับ ถ้าผมอยู่บ้านนะ ข้าวกับป๋าปิ้งผมก็กิ๋นได้นะครับ ผมบ่ได้เรื่องมากนะครับ แต่ผมอยากนำเสนอวัฒนธรรมก๋านกิ๋นแบบปะจายเหนือๆ หื้อป้อแม่ปี้น้องปอบ่ได้ครับ ก็เลยมีหลายอย่างเนาะ ถ้าผมอยู่บ้านน่ะ ถ้ามันบ่มีแต๊ๆ ข้าวกับฮ้าก็ได้ ข้าวหมกฮ้าเนาะ ฮ้าใส่ตองหมก เอาพริกกับเนี่ย หอมขาวกับ ก็กิ๋นได้อยู่ได้ครับ ผมกิ๋นง่ายอยู่ง่ายครับ อันนี้แค่เป๋นก๋านนำเสนอหื้อปี้น้องหันว่า หื้อมีความสุขกับก๋านกิ๋นแบบวัฒนธรรมหลายๆ อย่างเนี่ยครับ เสนอสิ่งแปลกใหม่เนาะ กิ๋นง่ายอยู่ง่าย กิ๋นข้าวลำน้ำลง ผ่อก๋านกิ๋นข้าวอย่างเงี้ยครับ ก้างนักนะครับ ต้องระวัง ปลาสะเด็ดนี่ ภาษาไทยฮ้องปลาหมออะ มันแข็งแรงมากนะครับ ปลานี่ แล้วก็เรื่องหัวอาหารน่ะ มันก็จะมันน่ะ มันหน่อย มันจะมัน มันแล้วก็เปิ้นย่างมันจะใส่เกลือครับ อบเกลือไว้ ใส่เกลือนักหน่อยเนาะ พอเวลามันย่าง มันก็จะซึมเข้าไปในจิ๊น เวลาเฮากิ๋นน่ะ แทบจะบ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยครับ มันจะเค็มพอดี ใช่ว่าปลาสะเด็ดอบเกลือย่างนี่เนาะ อบเกลือย่าง หมูน้ำตก เอาละพี่น้อง เดี๋ยวข้าวนี่ผมกิ๋นต่ออยู่นะครับ บ่ต้องกั๋วเนาะ เดี๋ยวผมต้องไปธุระอย่างอื่นอยู่นะครับ วันนี้กะกิ๋นฝากหื้อปี้หื้อน้องผ่อเนาะ มีหมูน้ำตก มีแก๋งเห็ดนะครับ แก๋งเห็ดใส่หน่อไม้เนาะ แล้วก็ป๋าสะเด็ดนะครับ ป๋าสะเด็ดหรือป๋าหมอเนาะ อบเกลือ ใส่เกลือปิ้งนะครับ น้ำจิ้มมีผักกับบ่ผัก บ่มีหยังนักเนาะ โหระพา บ่าแตง บ่าถั่วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องตี้ทุกก๋ำลังใจ๋ ทุกไลก์ ทุกแชร์ ทุกคนติดต๋ามนะครับ ผมก็จะพยายามนำเสนอเนาะ สิ่งดีๆ แล้วก็หื้อปี้น้องดูแล้วแบบบ่เครียดเนาะ เพลินหูเพลินต๋า ม่วนๆไปตวยกั๋น กิ๋นข้าวลำน้ำลมไปตวยกั๋นนะครับ ฉะนั้นก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องยูทูบหนุ่มเหนือแต้ๆ ในเฟซบุ๊กเป๋นแฟนเพจเนาะ บ่าวสดซาผัก ในติ๊กต็อก สดใส 2020 นะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ บ่มีหยังนัก บ่มีหยังหลาย ขอบคุณบ่ดาย บ่มีหยังหื้อครับ อยู่หื้อมีใจ๋ ไปหื้อมีโจคนะครับ ปี้น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ